ล่าสุดชัดเจนสรุปเงินคนแก่จ่ายวันไหน 15 พฤษภาคมนี้บัตรคนจนยังได้รับเงินหรือไม่เช็คด่วนเลยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับเกณฑ์ในช่องสาระดีกับพี่เกดนะคะ วันนี้วันที่ 12 พฤษภาคมนะคะ มาสรุปให้ทุกคนได้ฟังนะคะว่าสรุปแล้วนะคะ เงินคนแก่นะคะที่ได้รับเพิ่มเดือนละ 100 ถึง 250 บาทนั้นนะคะ โดยรวมแล้วจะจ่ายได้วันไหนนะคะ และวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ บัตรคนจนจะยังได้รับเงินเพิ่มเติมหรือไม่หรือว่าถูกเลื่อนออกไปก่อนนะคะก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามนะคะ และถ้าใครฟังคลิปนี้จบ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไม่รอช้าค่ะ ล่าสุดเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ผู้สูงอายุยังได้รับเบี้ยยังชีพกันเท่าเดิมนะคะ ในส่วนของเงินเพิ่มเติมที่บอกว่าจะเพิ่มให้นะคะ 100 ถึง 250 บาทนั้นยังไม่ได้รับการจ่ายแต่อย่างใดนะคะ คลิปนี้หาข้อมูลมาให้ทุกคนแล้วนะคะ ว่าจะจ่ายได้วันไหนนะคะ โดยล่าสุดนะคะที่ Facebook Fanpage นะคะ คุณนครินทร์กลิ่นซ้อนนะคะก็ได้มีพ่อพี่น้องท่านหนึ่งนะคะ เข้าไปสอบถามในเรื่องนี้นะคะ มาดูคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ โดยคำตอบที่ได้นะคะ ก็คือต้องรอให้กระทรวงพม.นะคะ ประสานกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนนะคะ เพื่อตรวจสอบข้อมูลผู้สูงอายุให้ถูกต้องครบถ้วนและเป็นปัจจุบันนะคะ เงินจะเข้าเมื่อไหร่นั้นนะคะ ก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทางช่องก็จะติดตามข้อมูลในส่วนนี้นะคะ มาให้ทุกคนได้ฟังเลยนะคะ หรือว่าใครนะคะอยากจะติดตามข่าวสารนะคะ จาก Facebook Fanpage คุณนครินทร์กลิ่นซ้อนก็สามารถไปกดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะและในส่วนของเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะคะ ที่จะมีการจ่ายเพิ่มให้สำหรับบัตร 200 นะคะ รับ 50 บาท บัตร 300 รับ 100 บาทนะคะ หลายคนสงสัยว่าจะยังจ่ายเหมือนเดิมไหมหรือเลื่อนไปก่อนนะคะ เหมือนกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่มีการจ่ายเงินพิเศษนะคะ ข้อมูลตอนนี้นะคะ ก็จะยังมีการจ่ายเงินเข้าบัตรคนจนตามปกตินะคะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องเนี่ยก็สามารถใช้วงเงินนี้นะคะ ไปซื้อของนะคะ หรือว่าไปกดเป็นเงินสดได้ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยเลยนะคะ สรุปแล้วนะคะ เงินพิเศษสำหรับผู้สูงอายุที่รับเบี้ยยังชีพนะคะ ยังไม่มีการจ่ายจะต้องรอนะคะ รอให้อนุมัติงบประมาณเรียบร้อยตรวจสอบข้อมูลผู้สูงอายุให้ถูกต้องครบถ้วนถึงจะมีการจ่ายได้ จะจ่ายวันไหนนั้นทางช่องนำข้อมูลมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังอย่างแน่นอนค่ะพ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ มาแชร์ประสบการณ์แชร์ความคิดเห็นกันได้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ฟังคลิปนี้จบแล้วคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ค่ะ และถ้าอยากติดตามข่าวไปพร้อมๆกัน สามารถกดติดตามนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ